เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เว็บไซต์ Daily Mail และ The Sun รายงานว่า อิงกริด ซีวอร์ด ผู้เชี่ยวชาญด้านราชวงศ์อังกฤษ อ้างว่าเจ้าชายฟิลิป ดยุคแห่งเอดินบะระ พระราชสวามีในสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง แห่งราชวงศ์อังกฤษ ทรงผิดหวังอย่างยิ่งที่เมแกนมาร์เคิล ดัชเชสแห่งซัสเซก พระชายาของเจ้าชายแฮร์รี่ ดยุคแห่งซัสเซก ไม่สนับสนุนราชวงศ์อังกฤษ และสามีเจ้าชายแฮร์รี่ จนทั้งสองได้ขอถอนตัวจากการเป็นสมาชิกราชวงศ์ชั้นสูงของอังกฤษ และมีผลบังคับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา อิงกริดซีวอร์ด ซึ่งเป็นนักเขียนชีวประวัติราชวงศ์ กล่าวว่าเจ้าชายฟิลิป พระชนมายุ เก้าสิบเก้า พรรษา ซึ่งได้ทรงยอมอำลาอาชีพทหารเรือที่พระองค์ทรงรัก เพื่ออยู่เคียงข้างให้การสนับสนุนสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง เมื่อได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นั้น ทรงรู้สึกขุ่นเคืองพระทัยที่เมแกนมาร์เคิลวัย สามสิบเก้า ปี ไม่ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงเคยทำ โดยซีวอร์ดได้กล่าวกับ Sky News ว่าเจ้าชายฟิลิปทรงไม่สามารถที่จะเข้าพระทัยได้ว่าทำไมเมแกน อดีตนักแสดงหญิงสาวชาวอเมริกัน จึงไม่ทำตามตัวอย่างที่พระองค์ทรงเคยทำไว้ เมื่อเธอได้แต่งงานกับเจ้าชายแฮร์รี่ ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซีวอร์ดยังเผยด้วยว่าเจ้าชายฟิลิปทรงไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการปรึกษาหารือเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าชายแฮร์รี่ และเมแกนมาร์เคิลในอนาคต หลังถอนตัวจากการเป็นสมาชิกราชวงศ์ชั้นสูงของอังกฤษ ซึ่งมีขึ้นที่พระตำหนักซันดริงแฮมในมณฑลนอร์ฟอล์กเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ขณะที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ได้เชิญเจ้าชายชาลส์ พระราชโอรส และเจ้าชายวิลเลียม พระราชนัดดา มาหารือในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน